คอกนี้เปียแตงหย่านมใหม่ ครับคงจะอนุบาลอีกประมาณสี่สัปดาห์ นะครับให้ ได้ น้ำหนักอายุประมาณนี้นะครับจึงจะนัดเกษตรกร ที่จองไว้มารับ นะครับพวกนี้ก็ จะครบแปดสัปดาห์วันที่ สิบหกนี้ นะครับน้ำหนักก็อยู่ประมาณ ระหว่าง ที่สิบถึงยี่สิบห้ากิโล นะครับพวกนี้หย่านมมาน้ำหนักประมาณเจ็ดกิโล นะครับที่ยี่สิบสี่วันเพราะว่า ต้องใช้ข้อคลอด นะครับเลยต้องหย่านมมา ก็มีรางอาหาร อัตโนมัติขนาดเล็กนะครับสำหรับให้กินกลางคืนนะครับตอนเช้า ก็คงจะต่อช่วงด้วยโจ๊ก สามประสาน นะครับเพื่อลดอาการ setback นะครับซึ่งหมูพวกนี้ เเคยกินนมกล่อง วัวแดงรสจืดมาก่อน นะครับดังนั้นการ มากินอาหารเหลวที่เป็น โจ๊กที่มีส่วนผสมของอาหารแล้วก็นมกล่อง ก็จะง่ายขึ้น นะครับกิน ส่วนผสมที่มีอาหาร เลียราง อาหารหมูเล็กหมูอ่อน ได้ง่ายขึ้นนะครับ ลูกหมูไว้นี้ยังต้องการความอบอุ่นอยู่นะครับดังนั้นจะเห็นว่าเราจะมีแผ่นรองนอน แล้วก็โคมไฟกบ นะครับสะท้อนความร้อนลงมา ทำให้แผ่นรองนอนเนี่ยอุ่น นะครับเดี๋ยวจะเสริม อีกแผ่นนะครับเพื่อให้ รองรับจำนวนลูกหมู ได้เยอะขึ้นนะครับ พวกนี้ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับ ก็สามารถนอนเบียดกันก็ได้ไออุ่น นะครับ ตรงนี้ก็คงจะหลังจากกลางเดือน ก็คงจะส่งมอบให้กับเกษตรกรที่ ได้จองไว้ นะครับสาเหตุที่ เราไม่จำหน่ายหมูอนุบาล นะครับเพราะว่า กระบวนการคัดเลือก หมูพันธุ์แท้นะครับ มันต้องมี จุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็จุดที่จะประเมินว่าตัวไหนที่จะได้ ไปต่ออย่างข้อนี้เป็นดูร็อก นะครับก็อายุเพิ่งหนึ่งเดือน นะครับเพราะว่ายานมมาก่อน เพิ่งสามสิบวัน นะครับก็กินอาหารแล้วก็มี คอก ลองนอนเช่นกันนะครับ จะเห็นว่าหมูอนุบาล เราจะใช้พื้นที่ จนไม่มีคอกว่าง นะครับดังนั้นเกษตรกรที่ จองไว้ว่าจะมารับนะครับ เวลาเราแจ้งนะครับก็ ถ้าพร้อมนะครับก็ เดินทางมารับได้เลย นะครับจะเป็นการยกลงจากคอกอนุบาลส่งต่อให้กับเกษตรกร ได้เลยนะครับส่วนพวกนี้ก็คงจะ จัดกลุ่ม นะครับ กลุ่มตัวผู้ นะครับที่จะ คัดเป็นพ่อพันธุ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเมีย นะครับอาจจะมีการจัดขนาด เพราะมันคละมาจาก สองครอก นะครับในนี้เป็นหมู จำนวน สองแม่ นะครับสองแม่สองพ่อ นะครับแยกจาก รอยตัด เบอร์หมูนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ประจำตัว ส่วนคอกนี้ เป็นสองสาย นะครับ อายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าวัน ยังไม่มีเวลาตอนตัวผู้เลยนะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ จัดการแม่พันธุ์ที่คลอดเสร็จ จะปาดไข่ นะครับส่วนตัวเมียก็เป็นสองสาย นี้เป็นสภาพของ คอกอนุบาล นะครับกลางคืนก็คงจะลดพัดลม ที่ดูดอากาศออกไปนะครับเพื่อ ไม่ให้ ลมแรงเกินไป นะครับ พอได้ระบายอากาศ ระบายความชื้นในโรงเรือน นะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็น